โดย
ไปซะเดินทางปลอดภัยนะกระเป๋าก็ง่ายนึงอันนี้
อ่า โดยโดย ขอบใจ
บ่ตัวนี้บ่
แม่น
อื
มาตอนนี้แหละ
ม โดยปะ
ไปไป
สิลงไปส่ง ย่างส่งเพิ่นพี่น้องส่งจากลา เอฟ ซี สิบ่เห็นหน้าเพิ่นได้บัดนี้พี่น้อง
บอกมันเขามีดีกว่า
อืม น่ะ
ขึ้นฮอดแล้ว
กอดกันก่อนก่อนกลับไป
หอมหอมหอม
เออเออเออกอดลูกกันที่ให้ความอบอุ่นเจ้ากะ อายบ่
อ้าย
อาย <laughs> แม่ลูกกันเนาะ อืม
บ่นะ
อ่าอ่าเออเออ ลูบหัวลูกแน่ให้พ่อลูกจะเจือลูกสิเมื่ออะไร
เจ้าสุขภาพ
บ่ได้เจอกันง่ายๆได้นี่
เออ
จักปีแล้วอัน
อยู่ดีมีแรง
บ่ได้มานี่
เดี๋ยวสี่ห้าปี
ได้สองปีครึ่งแหละ
สองปีครึ่งฮะ
สองปีเข้าสามปีแหละ
ฮะ สองปีปลาย
เขาก็มือหาเงินหาคำแหละ
อืม
โดย
ขาดดนได้ก็บ่มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหละหาเศรษฐกิจก็แฮ่งยาก
แม่น
นั่นน่ะ อยู่ดีมีแรง
อืมเจ้าก็คือกันเมื่อฮอดแล้วสิโทรบอกดอก
เออ
เฮากลับมาบุดเดียวนึง คือแบบ
โยกมา
เอาเนาะท่านผู้ชมมาต่อ อี พี สองอีกพี่น้องเอ้ย อ่า มาเบิ่งห้องน้ำห้องในนี่แหละเนาะท่านผู้ชม อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกขั้นตอนหนึงอีกพี่น้องเอ้ย อี พี แรกลงไปแล้วพี่น้อง อี พี สองต่ออีกเนาะท่านผู้ชมเนาะโดย ไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิพาไปพี่น้องเข้าไป เอาไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่เนาะ โอ้ เป็ดไก่นี่ก็ได้ เต็มอยู่ อืม เป็นไงเด้ เอาสบาย อี พี สองเด้อ
โดยโดยสบายดีสบายดี
โดย อ่าสิแล้วล่ะบ่
แม่น
อืมยังขั้นตอนได้บัดนี้
มื้ออื่นมีแต่ก่อทางหลังหั่น
อ๋อกองข้างหลัง
ก่อทางหลังแล้วก็โบก
หลังแล้วก็บอกนี่นี่
เออโบกทางในนี่ก็แล้ว
อ๋อหน่อยหนึง
แล้ว
แม่น
อ๋อโดย อันนี้กำลังอันเทพื้น
ที่ที่คือปรับปรับพื้นปรับพื้นมันมัน
ปรับพื้นขึ้นอีกเพราะว่ามัน น้ำมันไหลมาหนาบ่
มันค่อยเออน้ำไหลลงพื้น
เออ โดย อืม โอเค อืม
มันไม่นั่น
โดย
ตัดไปเลยเอาเฉย
โดย ต้องเลยลงฟองก่อนแล้วมันจะเกลี้ยง
แม่
ทำบ่นั้นบ่ได้
ตัดแล้วก็ลงห้องเลย
นี่ บ่เทเอาน้ำมาหดพี่น้องให้มันปูนมันแข็งนี่ ประมาณนี้ นี่ ให้บ่เทเซาะเก็บงาน
ยังบ่ได้หลายนะ
ให้มันละเอียด ตัวนี้ยังบ่แล้วพี่น้องมื้ออื่นยังสิ เพราะว่าสิมาก่อตัวนี้ ที่ยังเลยปิดตัวนี้ นี่เป็นบล็อก ช่องระบายอากาศ
มามามืออื่น
ท่อระบายน้ำ
เอานี่มันก็นั่น
ยึดเข้าในนี่
นั่นบ่ละเอียด
ทั้งสองข้างเลย ให้มันยึดพี่น้อง
ต้องคัด ที่ลาดอีก
นี่ยึดนี่
เวลาเขาก่อน
จะได้แข็งแรง
ก่อน
มาทางหน้าปกติของเราสิปรับทางนี้สูงเลย แต่ว่าเอามาทางหน้าลงมาว่า เราก็เลยว่าเห็นเนินมาพี่
ธรรมดามันก็ธรรมดามันก็ไผสิเอามาทางหน้าน้ำเสียก็เอาไปทางหลังเลย
แม่นส่ำกะลาดหน้าบ้านเลยเนาะ
อือ อือ
แล้วแต่เจ้าของบ้านเลย
อืม
มืด มืดหกโมงเลย
เพราะมืออื่นยังเห็นลาดอยู่ลาดแล้วก็คัดหยาบเลย
โดย
ถ้าเจ้าบ่เจ้าบ่ลาดใหม่นะคัดบ่ได้ได้แล้วมันแห้งนะ
ทางในพี่น้อง
เวลาเขาคัดเป็นเขาเกิดอะไร แล้วมัน มันลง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 มาเลย
มื้ออื่นสิไปปาดไม้เฮือนให้เล็กน้อยยังบ่แล้วไม้เฮือนก็ปาดวัน ทำนี่แหละมื้ออื่นก็ คัดลาดใหม่เด้อลาดใหม่จังคัด
เออ
เอาอันนั้นมาตีเนาะขันนี่ไว้ไว้นำมันละ
บ่เอาไม่ ไม่ตีไม้ทางใน
เออ
เอาไม้ขัน
ตีไม้คันคันใส่ทางในไม้ที่แปดก็ได้ตียึดใส่ประตูนี่แล้วก็เทลาด
ขันทางใน
บ่มันต้องขันนี่เลยขันนี่
มาเลย ฮะ
ไม่ขันก่อน
มันสิเข้าได้ประตูจังเลยว่า
ฮะ
เจ้าพับมันสิพับได้แต่หมดมันก็ติดปูน
บ่นี่นะนี่ตัวนี้นี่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 เฮาเว้านี่
เออ เออไม่เออมันขันขัน
นี่ นี่เพียง
เออยึดใส่
แล้วได้
คันคันเฮาสิมาขันในมาแล้วเฮาเอามันสิโหแม่นบ่ล่ะ
ตัวนั้นเออได้ ได้
เออ
อ่า
บ่ตีขันนั่นก็ได้
มันต้องกันอันนี้
ขันแล้วมื้ออื่นได้สิเทแล้วก็สิคัด
กัน อืมพี่จัง
เรือบ่หลายแต่ไอ้ขึ้นของการบ้านก่อนมื้ออื่น
จักโมงจังสิมามื้ออื่น
หึ
จักโมง
ช่วยๆหน่อยหนึ่งเลยเพราะว่าเวียก
โอเค
ว่าเวียกเด้มื้ออื่นนะ
เพื่อเฮาลงมาอีก
เออ
หาสักประมาณสิบ สิบสองโมงนึงก็ได้อยู่
เออนั่นก็ได้เพราะว่าอ้ายเพื่อเว้าเวียก
โดย
เพิ่งเพื่อเขามานัดเขามาเว้ามันก็สิโดนเติบ
อืม
ผู้ใหญ่เขาเว้ากันโดนเลย
โดย
เวียกนี่
โอเค
มีแต่จะมาช่วยก็ได้
โยมมื้อนั้นมื้อวานนี่ว่าเฮาก็คล้องจน
โอ้ยเพื่อ
โอ้พี่น้อยเนาะ พาไปใส่เด้บัดนี้
กลับเวียงจันทน์
เอาสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยสิกลับแล้วบ่
สิกลับแล้ว
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ยมื้อสุดท้ายเวลาสุดท้ายมันยังเกาะเสือโคตรเครียดอยู่
โดย
<laughs> โดยลุงน้อยบ่มาส่งนะ
เออส่ง
อืมโดยจักโมงขึ้นรถอยู่
แปดโมง
แปดโมงป้าตอนนี้
ห้าโมงเขาไปเขียนนั่น
ตอนนี้สี่โมงไปนั่งรออยู่หั่นบ่
แม่นน่ะ
อืม
ไปหาอยู่คิวแล้วไปหารถเขาก่อน
อืม
สี่โมงครึ่ง
โดย
ไปพูดกับผู้ที่ห้า
เอาเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยโดย
ปีใดสิมาลิ้นอีก
ประมาณสามปีสี่ปีนี่
โอ้ยมาโดนก็เครียด
ก็ได้อยู่ที่
สิบ่ลืมกันบ่
บ่ลืมบ่ลืมคือเก่าแหละ
เอ อโดย
โดย
เอาพี่น้อย
โอ้ยแค่ปวดเสือข้าวซื่อ
<laughs> จักมื้อแล้วมานี่นะ
ๆห้ามื้อนี่
หามื้อ
โดยมื้อที่หามื้อ
อ่า ซ้ำไว้บางกี่ตัวเนาะแป๊บเดียว
โดย แม่น
โดย และเมื่อ
มื้อหน้าสิอยู่ด้นอยู่
อืม
บ่มีเวียก
พาลูกพาผัวมานำมาวันหน้าก็
โดยโดยเอาแต่ผัวมาลูกบ่มี
โดย ลูกบ่มี
เออโดย
เออโดยเดี๋ยวก็มีเองแหละ
โดยโดย
ฟ้าวเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเพิ่นเมื่อข้าวเมื่อค้าเมื่อขายหาเงินหาคำ
โดย
เพิ่นก็ ช่วยๆจังได๋หากินแบบอันนั้นนะเนาะ
โดยแม่น
เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
แม่นแหละ
โดย
ลายกะบ่มีเงินสิซื้ออยู่ซื้อกิน
อืมนี่ก็ขาดหลายมื้อละหามื้อเลยนี่ก็
แม่นนี่แหละ
<laughs> เหนื่อย
โดย
ไปซะเดินทางปลอดภัยนะกระเป๋าก็ง่ายนึงอันนี้
ขอบใจ
บ่ตัวนี้บ่
แม่น
อื
ตัวนี้แหละ
มโดยปะ
ไปไป
สิลงไปส่งย่างส่งเพิ่นพี่น้องส่งจากลา เอฟ ซี สิบ่เห็นหน้าเพิ่นได้บัดนี้พี่น้อง อืม
บอก
ซึ่งเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่นำกันชั่วคราวเนาะ <laughs> อืม
เอามือ
ใช้บอกแม่ละบ่นะป้าก็นั่งอ่าสิเมื่อใส่เสื้อสีเดียวกัน โดย
เอามือเลยแม่
อ่ะ
พ่อก็ผูกแขนให้ลูก
เป็นจังไดเป็นจังไดป้าซึกจังไดลูกสิเมื่อเลย
แล้วมัดแต่พูด
ว่าได้บ่ได้ว่า
เขาชุบมัด
กินฮอดอยู่บ่เลย
มาแล้วเรียบร้อย
น่ะ
ขึ้นฮอดแล้ว
กอดกันก่อนก่อนกลับไป
หอมหอมหอม
เออเออเออกอดลูกกันที่ให้ความอบอุ่นเจ้ากะอายบ่
อาย
อาย <laughs> แม่ลูกกันเนาะอืม
บ่นะ
อ่าๆๆเออเออลูบหัวลูกแน่ให้พรลูกจักเจือลูกสิเมื่ออะไร
เจ้าสุขภาพ
บ่ได้เจอกันง่ายๆได้นี่
เออ
จักปีแล้วอัน
ดีมีแฮง
บ่ได้มานี่
เดี๋ยว
ได้สองปีครึ่งแหละ
สี่ห้าปี
สองปีครึ่งฮะ
สองปีเข้าสามปีแหละ
ฮะสองปีปลาย
เขาก็มือหาเงินหาคำแหละ
อืม
โดย
ขาดดนได้ก็บ่มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหละหาเศรษฐกิจก็แฮ่งยาก
แม่น
เมื่ออยู่ดีมีแรง
อืมเจ้าก็คือกันเมื่อฮอดแล้วสิโทรบอกดอก
เออ
เรากลับมาบุดเดียวนึงคือแบบ
โยกมาผู้เดียวก็เฮิงเติบ
<laughs>
<laughs> ห้ามื้อเนาะ
เออห้ามื้อ
สองปีเจอกันแค่ห้ามื้อเกือบสามปีพุ่นใด
เออ เออ
อืมสามปีนี้แล้วคันบ่มา
ฮะ
แม่น
อีกสามปีกว่าเด้อป้าเอ้ยสิได้เจอกันอีกบัดนี้
อืมสามปีพู้นแหละ
โดย
สามปีสองปีพู้นแหละ
ไกลส่ำเวียงบ่พี่น้อง
อยู่ดีมีแรง
อืมเจ้าก็อยู่ดีมีแรงคือกัน สุขภาพแข็งแรง
อืม
ดีไว
ก็ดีนี่แหละไผสิคิด
ๆบ่ต้องคิดอิหยัง อืม
บ่ได้คิดเพียงดอก
อืมครับไปแล้ว
เออไป
ไปบัดนี้กลับบัดนี้ค่ำแล้วเดี๋ยวบ่ทันรถ
เออ เด้อแม่
ตกรถตกลาอีกพอแฮง <laughs> ลาน้องหมอมส่งเอื้อย
บ่
<laughs> บ่ <laughs> คู่นี้บ่ถือกันอยู่แล้ว <laughs> เออยามอยู่นำกันกะพี่น้องเอ้ยเนาะ
กอดวะ
กอดบ่กอดบ่
บ่เพิ่นบ่ให้กอด
บ่กอดเออบ่กอดบ่เป็นหยังโทรหากันคุมื้ออยู่ดอก
บ่เดี๋ยว
กระเป๋านี่มอมไว้กระเป๋ากระเป๋าผ้านะเอาระเป๋ากระเป๋าเงินเจ้าฮะ
หมดความงามแล้วลูก
มอมกระเป๋าเงินเจ้าได้เอาแล้วบ่
ซึ้งนำพี่น้องเอ้ย
กระเป๋าเงินในนางได้เอาหรือบ่
เอาเลยนะเฮายัดใส่นี่เอาเลยนะ
เออ
ใส่อันนี้
ไปบัดนี้เดินทางตลอดปลอดภัย
ไปสิเมื่อนำวะนี่กะเมื่อก็ได้พะมี่ลาเมื่อก็ได้เออบ๊ายบายปีหน้าเจอกันโอ้บ่ปีหน้าสามปีสามปีสี่ปีเจอกัน
อ้าวปีหน้า <laughs> สามปีสี่ปี
แล้วก็เจอกันใหม่
<laughs> โดยอืมเอาบ่น้องมอมสิเมือได้ซะนี่ผูกใส่กับท้ายรถบ่
เมื่อแปะนี่ได้เหรอ
พูดว่า
โอ้ยบ่ได้เด้อลูกน้อยขับรถบ่เก่งฮะ
ได้บ่ไรเอาเสื้อแก้วะเดี๋ยวอัดซ้ำอัดซ้ำเมื่อวะ
เสือกแก้ว อ๋อรถนี่เฮ็ดเลยฉันขี่ไปพื้นที่เลยดึงเอามึงเอาเสือกนะไปเฮ็ดบ่เฮ็ดคอยงูคือเขาบ่ได้นะ
มันแบตเบิดบ่อันนั้นน่ะ
เออ
เออ
นี่เอาเสือกนี่แก่เลยนะ
ระวังนะผูกกันเมือรถหลายซ้ำตอนแลงสี่โมงก็เลิกการแบตเบิดไกลซ้ำพี่น้อง
เอาเชือกมา
อยู่มาเบิ่งลองเบิ่ง มาสิท้ายรถ ให้น้องมองแบก <laughs> เบรกเอา <laughs> อ่ะสามเบรกเอา
มาทำกี่มาก นั่น
ได้บ่ล่ะ
บ่สาวเต็มๆรถจังนั้นปานนี้
นั่งจ้อง จ้องมันง่ายบ่
เด้คือได้อยู่ซะ
ได้ได้บัดนี้
เออ ดูปัดสิซะทางนี้บ่
บ่เนาะพี่ละใส่
หลุดได้เนาะ ใส่คอเลย
คอมันอันนี้แล้ว
เออ <laughs>
มีแต่บ่ตำกันน่ะก็เป็นแพ้
ก็ไปคอยไปคอยก็เสีย
ค่อยไปแล้วรถลายครับสี่โมงก็เลิกการเลย
หมดลายนะคำมืด
นี่ ถึงจะเจือเด้อไม่แต่ทางลูกรังครับ เอากลับบัดนี้พี่น้อง
เอายังล่ะบ่
ยังเหี่ยบัตรนะจ๊ะ
ใส่ถุงแล้วก็บ่
มันนี่เงินคำปะขึ้นรถ
บ่ได้ถือกระเป๋าอ่ะ บ่บ่
บ่บ่พายก็ยา
เงินบ่เหียบ่ใส่ถุงนั่นน่ะจังสิเหียแท้
กระเป๋าก็มีอยู่กระเป๋าพายบ่อยากพาย
เออ
มันขอติรถก่อน
ใส่ทั้งหน้าเป็นยังอ่ะถุงเจ้าน่ะ
ได้กระเป๋านี่ใส่น้ำเฮา
เออใส่น้องมอมก็ได้ฮะ
เอามาใส่นี่นี่ใส่นี่
เออจังสบายอ่ะ ขอขับเด้อลุงน้อยเด้อ
ได้ได้บ่
เอากลับก็ได้เด้อ
บายเจอกันสามปี
บาย
ได้
ครึ่ง
สามปีสิ
แล้วบ่
โดย ไป
ได้บ่ บาย
ซิ่งเลยซิ่งเลย ไปแล้วพี่น้องกลับแล้วเนาะ เอา เพิ่นก็พาเมื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดการเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยโดย ขอเพิ่นเดินทางตลอดปลอดภัยพี่น้องเอ้ยเนาะโดย โดยเนาะท่านผู้ชมก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย หามื้ออื่นเพิ่นสิมาเทพื้นนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า ตัวเก่าอ่ะมันโค่อยมาทางหน้าแนะนำไหลมาทางหน้าออกมาในนี่ ก็เลยว่าเทให้แก้ไขใหม่ พื้นนี่ก็ยังบ่ได้แล้วดอกแต่ว่าเพิ่นเทนี่มันค่ำแล้วเพิ่นก็เลยเมื่อมื้ออื่นมาเท ทับปาดคัดหยาบเลยพี่น้อง ให้มันค่อยลงพุ่นแหละ เนาะเจาะรูไว้เลยโดย ได้ใช้เบิ่งมุมกว้างพี่น้องข้างใน ก็สวยสดงดงามอยู่บัดนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่พี่น้องใครว่าตอนแรกเมื่อวานนี้โอ้พี่น้องแย่แฮงเนาะบ่เทจนเครียดเลยพี่น้อง อ่าโทรไป อ่า เครียดนะนะพี่น้องเนาะไปเว้ามาประจำมั่มสมปิสมพันธ์พี่น้อง จนเพิ่นแบบว่าขอโทษนั่นแหละพี่น้องเนาะก็เลยว่าสิแก้ไขให้ใหม่ก็เลย อ่ามาแก้ไขมื้อนี้ถือว่าผ่านเลยโดย มีแต่ตัวนี้กับก่อขึ้นหันปิดหม้องนั้นแต่ว่าช่องระบายอากาศเนี่ยเอาไว้คือเก่า โดยเพราะว่ามัน ก็รู้สึกว่างามดีอยู่นะพี่น้องมันเย็นเนาะก็เลยเอาไว้ท่านผู้ชมไปโดย เอ้าก็สิประมาณนี้แหละนะท่านผู้ชม ก็ยังเข้าบ่ได้เดี๋ยว ปิดไว้ก่อน ถ้าปวดหนักปวดเบามาเล่นกับพุ่นแหละ ขุดแถวน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย โดย อันนี้บางที่หากระหดน้ำเมื่อกี้นี่เพื่อให้ปูนมันแห้งไวมันนั่นแข็งโตนะ ใส่สระน้ำใส่แต่ละข้างแต่ละข้างเลยนี่ หากระสระน้ำใส่เนาะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเก็บงานพี่น้อง นี่ นี่เป็นด้านหลังเพิ่น ก็งามไปอีกแบบพี่น้องใส่นี่กะ นี่นี่ท่อน้ำเสียทิ่มมานี่ นี่ หากโคตรน้ำแล้ว ว่าสบายดีป้า
สบายดี
<laughs> งามอยู่บ่ของน้ำ
เอองามอยู่
ใครกว่าเมื่อวานอยู่ติ
ใครกว่าเมื่อวาน
เมื่อวานนี่กวดเบิ่งอยู่บ่เมื่อวานนี่
เมื่อวานนี่ก็กวดเบิ่ง
<laughs> เป็นได้ไดความรู้สึกเมื่อวานนี่
มันบ่ มันบ่เป็นตาเอา
เมื่อวานนี่ได้
โดย
อ่า มื้อนี้ถือว่าผ่านเนาะ
โดย
อ่าใครกว่าเมื่อวานพี่น้อย เป็นได้เมื่อยบ่
บ่บ่ได้เมื่อย
อืมกินข้าวกินน้ำกันยังตอนแลงนี่
จักสิกินเพียงกินแห้ง
<laughs> โดยพักผ่อนหลายๆเด้อ
เออ
ลุงน้อยก็ไปส่งอันนั้นพี่น้องส่งลูกสาวเพิ่นยังบ่มาอยู่ ยังถ่าเผาป้าเนี่ยเราอยู่ผู้เดียวบ่กล้าเดี๋ยวให้ป้าอันให้ให้ลุงน้อยเพิ่นมาก่อน บ่าวเท่ก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไว้พบพ้อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ่าวเท่ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี